สวัสดีนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ ที่ตลาดเซฟวัน ตลาดนัดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ ที่โคราชนะครับ หรือนครราชสีมาเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตราคากันนะครับ กับร้านสวนบุญประจวบโคราชนะครับ สวัสดีคุณจ๋าครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุณจ๋าฝากช่องทางติดต่อให้กับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ
ครับฝากเบอร์ผมนะครับ 0959844998 ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็
แอด สามารถ add ไลน์ได้เลยเนาะ
ทาง ครับผมแล้วก็ทาง Facebook ก็จ่าสวนบุญประจวบแล้วก็ทางช่อง YouTube ก็สวนบุญประจวบนะครับ
ครับเดี๋ยววันนี้คุณจ๋ามีต้นไม้อะไรจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมบ้างครับ
เดี๋ยวผมเริ่มต้นจาก
นี่เลยนะครับ
ตัวนี้ก่อนเลยอันนี้บอ
บอนกระดาษนะท่านผู้ชมนะ
ลกระดาษไซส์เข่งครับ
โอ้ไซส์แบบเข่งนะแม่พันธุ์นะตัวนี้เลี้ยงไว้ยังไม่เคยรื้อไข่เนาะ
ไซส์นี้ แล้ว อันนี้ยังรื้อไปเมื่อประมาณสัก 3-4 เดือนที่แล้ว
ก็แสดงว่าเริ่มมีแล้ว
อันนี้คือว่าตอนเนี้ยไข่เขามีแล้วแน่แต่ว่าจะแก่หรือยังใช่ครับแล้วก็อาจจะยังไม่ได้แก่เท่าไหร่
ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่เนาะ ครับ เป็นไม้แบบสี่ใบนะครับสี่ใบหลอด
ครับ ครับสี่ใบหลอดแต่ว่า
ด่างดีๆด่างดีๆด่างที่สวยนะครับ
ใบนี้อาจจะมีตำหนินิดนึงใบเก่า
เป็นตำหนิเนาะไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องของปกติของไม้ด่างเนาะ
ตัวเนี้ยดูจากท่ากระดาษนี่ต้องเน้นลายเน้นลายที่ก้านเลยนะครับ
นี่นะครับด่างชัดด่างดีด่างลงก้านนะท่านผู้ชมนะ
คือ ลายกำลังดีถ้าขาวเกินไปเขาเนี่ยมันจะเลี้ยงยากเนาะ
ใช่ใช่ครับ
มันจะเลี้ยงยากแล้วแบบว่ามัน
เราจะยากเรื่องควบคุมน้ำเขาเนาะ
ใช่ควบคุมแล้วคราวนี้ทรงใบก็จะอยู่ไม่คง้ที่
โอ อย่างบนกระดาษเนี่ยครับคุณจ๋าเลี้ยงปลูกยังไงครับมันถึงต้นใหญ่ต้นโตอย่างเงี้ยครับ
ผมเน้นแบบว่าเวลาปลูกผมเน้นแบบโปร่งๆมากเลยสังเกตดูของผมนี่ผมจะแทบไม่มีอะไรนอกจากมะพร้าวสับกับใบกะปูเฟอร์ไลท์
เอาเหอ
ดินนี่คือแบบว่าเอาเป็นว่าไม่มีเลยดีกว่า
แล้วในเข่งเนี่ยมันจะดีกว่าในกระถางเนาะ
จริงๆในเข่งผมว่ามันโปร่งด้วย
ใช่เพราะว่ารากเขาผ่านอากาศเขาผ่านรากได้เนาะมันจะดีเนาะ
ใช่อากาศผ่านรากแล้วผมว่ามันโปร่งดีแล้วก็แบบ
ทฤษฎีเดียวกับกระถาง air pot เนาะ
<laughs> ใช่พี่
ต้นใหญ่ๆแบบนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แต่ ตัวนี้780ครับ
780 บาทโอ้โหยังตัวใหญ่อย่างนี้ส่งได้ไหมครับ
ครับอันนี้ส่ งได้ครับส่งได้
ส่งได้เหมือนเดิมเนาะ
ครับเพราะว่าอันนี้ถ่วงน้ำหนักอยู่แล้วจะหนักอยู่ที่ประมาณ 7-8 โล
ค่าส่งก็น่าจะอยู่ประมาณ 200
ค่าส่งก็จริงๆก็200กว่าก็คือคิดจริงๆค่าส่งเนี่ย ก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีอาจจะอยู่100กว่าบาทไม่เกิน 200
โอเคครับเดี๋ยวค่าส่งคุยกันอีกทีนะครับ
ใช่ครับอย่างเงี้ยเนี่ยไซส์
มีตัวไหนจะแนะนำอีกไหมเดี๋ยวเราเริ่มจากทางฝั่งนี้เลย
ใหญ่เลย แล้วก็ จะมาตรงนี้เป็น White Princess ครับ
เป็น White Princess นะ
เริ่ม ต้นที่
ครับ
White Princess นี่ราคาอยู่ที่80 บาท
80 บาทโอ้โหลายแบบดีๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ
ของผมจะมีถ้า White Princess ผมจะมี3ราคาคือไซส์นี้80ครับ
ไซส์นี้80นะครับ
ไซส์นี้120
ไซส์ใหญ่เนี้ย 120 บาท
ครับ 120 ครับแล้วก็จะมีไซส์นี้ราคาที่200
อ๋อนี่คือไซส์ปีนเสาเนาะไซส์เอาไปทำต่อได้เลยนะท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับ คือ อันนี้มันจะมีประมาณสัก4-5 ยอด ประมาณนี้ครับ
เท่าไหร่นะครับต้นใหญ่
ต้นนี้200 บาทครับ
200 บาทโอ้โหราคาดีมากท่านผู้ชม
ประมาณ 4-5 ยอดนี้สวยเลยนะครับ ครับ นี่อันนี้ไว้
แล้วตัวนี้คือเดหลีอะไรครับ
อันนี้เดลี่จักรพรรดิครับ
โอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะเป็นไม้หน่อหรือไม้เนื้อเยื่อครับ
เนี่ย เดลี่จักรพรรดิ อันนี้ไม้หน่อครับ ไม้หน่อแล้วก็แยกแล้วก็แข็งแรงแล้วเพราะว่า
โอ้ไซส์
อันนี้แยก
โตๆแบบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
คือเนี่ยผมขายอยู่ที่380ทุกต้นเลย
โอ้โห
คืออย่างต้นเนี้ยจะโตกว่าแต่ว่าลาย
ลายก็จะ ไม่จัดจ้านเนาะไม่ชัดเนาะ
ใช่ลายจะไม่จัด คือ ลายจัดต้นจะเล็กกว่าครับ
ก็จะเล็กกว่านิดนึง ก็คือทุกกระถางเท่ากันหมดเนาะ
ใช่ครับราคา
สามเท่าไหร่นะ
380 บาทครับ
380 บาทท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้คือหมายเลข1เนาะ
380 ครับ
นี่คือต้นใหญ่นะครับเป็นหมายเลข2แล้วก็มีต้นนี้หมายเลข3นะท่านผู้ชม
นี่ ครับ
นี่นะครับหมายเลข4นะ นี่หมายเลข5นะครับท่านผู้ชม ทุกกระถาง380บาท
ครับสาม อันนี้อยู่ในกระถาง8 นิ้วนะครับ กระถาง 8 นิ้ว
ไซส์กระถาง 8 นิ้วเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวครับขออนุญาตแป๊บนึงรถผ่านหลัง
เสียว
<laughs> แล้ว Paint Lady นี่เป็นไงครับ
ครับ เทเลดี้อันนี้120ครับ
120 บาทลายดีๆแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมลายดีๆ
ลายดีๆครับ มันจะมีอันตัวเนี้ยต้นจะใหญ่แต่ว่าลายก็จะน้อยกว่าตัวนี้
แต่ผมว่าเขาก็ลายเขาก็ชัดนะถือว่าลายก็ชัดเลยนะ
ใช่ ลายก็ยัง ขนาดนี้ก็ถือว่าลายดูดีครับลายดูดีครับ
ก็ 120 บาทเท่ากันเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือกระถางที่1นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นกระถางที่2เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เรามาต่อที่ไหนตัวไหนกันดี
อันนี้เป็น กวักนะครับ
เป็นกวากตัวนี้
อันนี้ผมบอกว่านี่จะเป็นเหมือนจะเป็นแบบด่างเหลืองแต่ว่าคือว่า มันเป็น
เขายังไม่มีพื้นเขียวเนาะ
ใช่คือจริงๆอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมแต่เนี้ยจะมองเห็นนะเนี่ยจะเป็นด่างแบบเนี่ย
ยังมีพื้นนิดๆ
ใช่ครับเนี่ย คือ
ก็จริงๆเป็นกวักด่างเหลืองแล้วกัน
เป็นไม้ที่ คือว่า แยกพอแยกออกปุ๊บแล้วยังผมไม่เอาออกแสง ผมยังเอาให้อยู่ในอุณหภูมิแล้วก็ห้องที่ผมยังเก็บไว้ แล้วก็จะเปิดแสงอยู่ฝั่งหนึ่งสำหรับทฤษฎีการทำไม้ของผมนะพอเขาเริ่มเอนเนี่ยถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าต้นเขาเอน
ครับ อ่าฮะ ใช่ใช่
พอต้นเขาเอนนี่ผมจะมองผมจะรู้เลยว่าตอนเนี้ยเขาพร้อมที่จะออกไปสู่แสง แล้วเนี่ยคือแบบว่าเดี๋ยว
เขาหาแสงไงเนาะ
ใช่เอนหาแสงแล้วผมก็ถึงจะเอาออกมาข้างนอก
นะครับอันนี้เป็นทฤษฎีของสวนบุญประกอบเขาเนาะ
ครับ ใช่คือเนี่ยพวกเนี้ยจะเพิ่งจะเอาออกมาเพิ่งจะเอาออกมาได้วันสองวันครับ
อย่างนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
แต่ อย่างนี้ต้นนี้อยู่ที่380ครับ นี่ 380 บาท
380 บาทโอ้ท่านผู้ชมราคาดีมากเลยบอกเลยนะ
นี่ครับ
คือแบบโอ้โหจุกๆเลยนะราคาแบบนี้
คือ ไม้แข็งแรงแล้วนะครับเพราะว่าผมแยกหน่อแล้วผมชำไว้นี่ก็ประมาณสักรวมมา2 สัปดาห์
ราคานี้บอกเลยหัวจะปวดท่านผู้ชมส่วนกระถางนี้นะครับ
ต้นนี้ก็380ครับ
380 บาทเท่ากันเนาะก็เป็นกระถางที่1นะ
ใช่ครับ ครับ
ตัวนี้คือเหมือนจะถ้าเป็นภาษาไม้ด่างก็จะเรียกเผือกได้เลยนะท่านผู้ชมนะแต่คือเผือกสีเหลือง
ใช่แต่ว่า ครับแต่ตัวเนี้ยจะออกมา ตอนที่แยกอ่ะจะแยกคนละรุ่นกันแล้วผมเอาตัวเนี้ยออกมาก่อนประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี้ยสีจะขึ้นเห็นชัด
ครับผม ครับนี่นะ
แต่อันเนี้ยถ้าอีกสัปดาห์หนึ่งจะเห็นชัดกว่านี้จะ
ส่วนไซส์เล็กข้างหลังเท่าไหร่ครับ
ลายจะสวย ไซส์นี้อยู่180 บาทครับ
180 บาทท่านผู้ชมโอ้ราคาดีมากนะ
ครับ
บอกเลย ถ้าสายกวักใบโพสายไม้มงคลต้องบอกเลยนะครับว่าไม่พลาดนะแต่อย่าพลาดนะท่านผู้ชมนะ ส่วนต้นใหญ่ข้างหลังนะครับ
ต้นใหญ่อันนี้550ครับ
โอ้550 บาทคือไซส์ฟอร์มตั้งแม่ได้เลยนะท่านผู้ชมโคนอวบๆเลยนะมีแบ่ง2กระถางเนาะ
ใช่ครับ ครับ ถ้าต้นนี้จะ680
นี่นะ อ๋อ680 บาทแพงกว่ากัน100 บาทท่านผู้ชมแต่คือก็โตกว่ากันนะ
ใช่ครับ คือจริงๆต้นเนี้ยให้ลูกเขามาเยอะแล้ว จริงๆก็แล้วก็ผมก็รื้อไปเรื่อยแยกไปเรื่อย
ครับนี่นะครับ580 บาทเนาะต้นนี้แล้วก็680 บาทนะครับ
ครับผม
โอ้ส่วนกุ้งข้างหลังนะครับคุณจ๋า
กุ้งอันนี้ราคาผมเนี่ยมันจะมีอยู่มันมี5ใบเนาะแต่ว่าใบมันจะมีใบเนี้ยที่ไม่ด่าง
อ่าฮะ
มันเป็นไม้ยอดครับอันนี้จะเป็นตัวเก่าเนาะขึ้น
อย่างนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ แล้วต้นนี้จะอยู่ที่880 บาทครับ
880 บาทมีค่าส่งนะครับท่านผู้ชม
ตัวนี้คือ ถ้าต้นเนี้ยผมคิดไป9ง่ายๆเลยว่า900รวมส่ง900รวมส่งส่งตะกร้า
900รวมส่ง
EMS
900ส่งฟรีนะครับส่งแบบตะกร้า
ครับ
EMS นะท่านผู้ชมนะรับประกันความปลอดภัยของน้องเนาะ
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าถ้ากุ้งอะผมไม่ค่อยกล้าส่งอย่างอื่น อันนี้250 บาท
แล้วไหลเหลืองเนี่ยครับ
ไหลเหลืองก็จะมีพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับราคา120 บาท
นี่นะครับหนึ่งกระถางเนาะ
ครับ ครับ
นี่กระถางที่2นะ นี่กระถางที่3นะ120
550
บาท
ใช่ครับ
ส่วน
ลายก็เนี่ย
เนี่ยลายตัวนี้เด็ดมากเลยผมบอกเลยสวยมากเลยนะท่านผู้ชมนะ
สวย อัน
โอ้ยลมแรงอย่างนี้ฝนจะตกแน่เลยท่านผู้ชม แล้วพ่อค้าต้องเริ่มสู้ชีวิตกันอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อันนี้จะเป็นภูชลุอินโดครับ ชลุอินโด
นี่นะผมขออนุญาตซูมลายดีๆนะท่านผู้ชมลายดีนะคือเป็นไม้ยอดเนาะ4 ใบ
ครับ ไม้ยอดครับตัวนี้ไม้ยอดเลย4ใบ
รากเดินดีแล้วเนาะจ๋า
รากเดินดีครับอันนี้รากเดินดีแล้วไม่รู้เดี๋ยว
นี่นะกระถางใสด้วยนะท่านผู้ชมนะ
นี่เริ่มจะเห็นเขามาชนแบบว่ารากจะมาชนแล้ว
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ4 ใบ
อันนี้ 280 บาทครับ
280 บาทโอ้โหใบละ60
ครับ
บาท
<laughs>
70 บาทท่านผู้ชม
แต่ถ้าแบบว่าเอ้ยเอาแบบว่าไปเริ่มเลี้ยงอย่างนี้เลย
ราคาแบบนี้นะเป็นไม้วางข้อปะครับ
ครับ แบบนี้ก็ ครับอันนี้ไม้บางข้อรากเดินแล้วครับ
1 ใบนะท่านผู้ชมนะเท่าไหร่ครับ
ครับ 1ใบ อันนี้แบบนี้100ครับ
100 บาทโอ้เนี่ย
แต่ถ้าแบบถ้าอันนี้เนี้ยอันนี้ 280อันนี้ 100
ถ้า ใหญ่ๆอย่างนี้เลย4 ใบนะครับถ้า1
ครับ
ใบนะครับก็อยู่ที่100 บาท
ครับ 100 บาทครับถ้าตัวนี้จะเป็นฉลุด่างเหลือง ครับลายอาจจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ว่า
ครับแต่มันเลี้ยงง่ายพวกนี้ถ้ามันเป็นด่างน้อยๆ
ก็ยัง ใช่พวกนี้เลี้ยงง่าย แล้ว จริงๆเนี่ยจะดูต้องดูที่ก้านนะครับก้านนี้ก้านคือถ้าก้านมีลายนี้ก็ใช้ได้แหละ
อันนี้คือด่างลงก้านชัดๆนะท่านผู้ชมนะฟอร์มอนาคตดีนะ
ใช่ลายลงก้านครับ เนี่ยครับถ้าอันนี้เหมือนกันครับด่างเหลือง2ตัวนี้กระถางละ130ครับ
อ๋อถ้าด่างเหลือง130เนาะ
ใช่ด่างเหลือง 130
คือคู่นี้นะท่านผู้ชมด่างเหลืองนะ
ครับ
ตัวนี้คือด่างฉลุด่างธรรมดาเนาะ
ครับแต่ตัวนี้อินโดครับอันนี้ฉลุอินโด
ตัวนี้ถ้าตัวนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโดมิสหรือว่า จอร์จบูโน่ผมไม่แน่ใจคือว่าบางตัวน่ะผมตรงๆเลยผมก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจตัวนี้จะเป็นไม้เนื้อเยื่อครับ
เป็นไม้เนื้อเยื่อนะครับอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่ครับ ตัวนี้290
290 บาทท่านผู้ชมเอาตีว่า
ใช่มันจะมีจริงๆ
คือทาง
มันมี3 ยอดนะ4 ยอด
ร้าน ไม่แน่ใจเนาะว่าเป็น
ครับ
โดเมสติคัมหรือว่าจอร์จบูโน่เนาะ
ครับ
แต่ว่านี่นะด่างแบบนี้นะ 280 บาทเป็นไม้เนื้อเยื่อนะ
ครับ 280 จริงๆมี 1ยอด2ยอดเนี่ย3ยอดประมาณ2-3 ยอด
เดี๋ยวเรามาดูกวักด่างกันบ้างครับกระถางใหญ่ๆแบบนี้
หัวใหญ่ไซส์นี้อยู่
นี่นะ
1,200 บาทรวมส่งตะกร้าไปรษณีย์ไทย EMS ครับ
โอ้ รา คาดีมากท่านผู้ชม
อันนี้
นี่นะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับนี่นะเปรียบเทียบกับตัวพ่อค้านะ
<laughs> อยู่ในกระถาง10นะครับคือ ก้านนี้มี13ใบ ครับ
ครับผม
ด่างลายสวยทุกก้านไอ้ทั้งก้านเลยนะครับก้านนี้มีอยู่11ใบ ก็ด่างนะครับก้านนี้ด่างนะครับแต่ว่า
ด่างน้อยเนาะ
ด่างน้อยนะครับก้านนี้ด่างน้อยคือกระถางนี้จะมี3ก้านที่ด่างกับ2ก้านนี้ไม่ด่าง
ครับคือ
ครับ
1,200 บาทรวมส่ง
ใช่ครับ 1,200 บาทรวมส่ง
ราคาดีมากครับบอกเลยราคาดีแบบต้องว้าวอ่ะท่านผู้ชม
ถ้าเฉพาะเอาไปตัดใบนี้ก็คุ้มมาก
ไปตัดชำเพื่อทำจำนวนแล้วก็ขายต่อเนาะ
ใช่ ครับ
อย่างถ้าเราใช้เรามาละครับเนี่ย
ไซส์ลงมาไซส์นี้อยู่ที่780ครับ
โหกระถางนี้
780เนี่ยก็จะมีการนี้ที่ด่างที่เห็นชัด อันนี้ด่างเห็นชัด
นะครับคือหนึ่งก้านด่างทุกใบนะแล้วก็จะมีเป็นที่เหลือก็จะเป็นด่างน้อยเนาะ
ครับหนึ่งก้าน แล้วก็ ด่างน้อยครับกับไม่ด่างเลย แต่ว่าตัวนี้เขาก็มีกำลังมีก้านขึ้นมานะผมว่าก้านนี้น่าจะด่าง
นะท่านผู้ชมนะ
เราใส่เนี่ยครับ
นี่นะครับลุ้นหน่อต่อไปเอาเนาะ
ครับ อันนี้ 780ครับ
ถ้า 780 บาทส่วนกระถางนี้แหละครับกระถาง6 นิ้ว
แล้วก็ อันนี้450ครับ
450
ครับ450 นี่จะมี
นี่นะ ลายดีๆนะท่านผู้ชมนะ
ลายดีด้วยครับ จะมีกระถางเนี้ยจะมีอยู่สองก้านที่ด่าง
ก็
แต่จะเห็นชัดก็คือก้านเนี้ยด่างมาก
ถ้าตัวนี้นี่ก็จะด่างน้อยกับเผือก
ตัวนี้จะเน้นเป็นเผือกเลยครับ <laughs> เผือกเลยตัวนี้อันนี้เผือกเลย
นี่นะครับราคา220 บาท
220 ครับ
ส่วนกระถางเล็กข้างหน้าล่ะครับ
ถางเล็ก190ครับ
190 บาทนะครับ
ครับผม แล้วก็
โอ้นี่ตัวนี้
ตัว ถัดมาตัวนั้น250 บาทครับ
ลายดีนะท่านผู้ชมนะ กิ่งใหม่ลายน่าจะจัดอยู่นะครับนี่นะ
ครับ
250บาท
ครับผม
ส่วนอันนี้มาเรามาที่โชค9ชั้นกันบ้างครับ
ครับ โชค9ชั้นด่างก็จะมีราคาตั้งแต่ถ้ากระถาง4นิ้วก็จะมี220กับ250
นี่นะครับนี่ 250
จริงๆผมก็ครับ ครับ พวกนี้ก็อันนี้250ถ้า4นิ้วนี่220
นี่สองอันนี้นะครับ250นะในกระถาง5นิ้วเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ประมาณ5นิ้ว5นิ้วครึ่งนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ฮะครับอันนี้5นิ้วตัวนี้จะติดชมพูนะครับ อันนี้ติดชมพู
นี่นะครับคือ250เนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นกระถาง4นิ้วอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
220ครับ
220 บาทต่างกัน30 บาทนะท่านผู้ชม
ใช่
นี่นะกระถางนี่นะลายดีๆแบบนี้เลยนะ
ครับ
นี่นะครับด่างนะครับด่างทุกต้นนะ อันนี้นะครับอันนี้200เท่าไหร่
ได้ อันนี้250ครับอันนี้คิดเป็น250เท่ากันถ้า5นิ้ว250
คือ
4นิ้ว220
4 นิ้วนี่นะครับ
ครับ
220นะส่วนกระถางเล็กๆอย่างนี้
กระถางเล็กๆ140 บาทครับ
นี่นะเดี๋ยวผม แพนให้ดูดีกว่า140 บาทเท่านั้นท่านผู้ชม
ลายดีทุกต้นครับ
ครับแล้วตัวนี้คือ
อันนี้คือช้างด่างขาวครับ
<coughs> โอ้ยขอโทษนะครับท่านผู้ชม <coughs> เป็นช้างด่างขาวเนาะ
ด่างขาวครับ
ขาวน่าจะออกสีมิ้นท์นะครับ
ใช่ครับแต่ว่าจริงจริงต้นแม่เขาเลยคือขาวเลยนะ
นี่
ครับจะเป็นขาว
นี่ ลายฮาร์ปแบบนี้เลยนะครับช้างเหลืองอยู่ที่เท่าไหร่คุณจ๋า
จะไม่ค่อยออก ไอ้ถ้าต้นนี้อยู่ที่330 บาท
330 บาทโอ้โหราคาอย่างนี้ราคาอย่างกับบอลกระดาษท่านผู้ชม
ครับ <laughs> แล้วก็ต้นอันนี้ก็เป็นช้างขาวเหมือนกัน
ตัวนี้ก็
มาจากแม่เดียวกัน
จะโตขึ้นมานิดนึงโอ้แต่สเตียเต็มใบเลยนะท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับ ตัวนี้ลายสเตียสวยครับ ครับต้นนี้อยู่ที่550 บาท
โอ้โห
ดูมือกับใบผมนะ
โอ้โหนี่นะครับ
ใบเขาใหญ่สวยเลยครับ
สวยมากท่านผู้ชมบอกเลย
แล้วลายดีลายมาก้านด้วย
ลมมาอย่างนี้น่ากลัวจังเลยส่วนไอ้นี้นะครับมอนเซล่าอะไรครับ
ครับ มอนเตอร์อันนี้อันโบครับ
อัลโบนะ
อันนี้เป็นครับอันนี้เป็นไม้ผมบอกก่อนว่าเป็นไม้ตอนะผมตัด
เป็นต่อนะก็คือ
ที่เหลือ แต่ว่าตอเนี้ยขึ้นยอดแล้ว
นี่นะ
ดูยอดอันนี้เขานะครับ
นี่นะ
ยอดนี้ ดูลายที่ก้านนะครับ
นะ
ลายมานี่คือไม่หลุดแน่นอนแต่ว่าตัวเนี้ยใบขึ้นมาเนี่ยอาจจะด่างน้อย
ก็ยังเป็นไม้ก็คิดเป็นตีเป็นไม้ด่างน้อยแต่ด่างนะ
ด่างน้อย ใช่ครับอันนี้เป็นด่างน้อย <laughs> ใช่
คือด่างทุกใบไหมด่างทุกใบไหมครับ
ด่างน้อยแต่ด่างนะ ด่างจริงๆด่างทุกใบครับในต้นนี้ด่างทุกใบแต่ว่าอันนี้ก็ด่างอันนี้ก็ด่างอันนี้ก็ด่างแต่ว่าจะด่างน้อยนะครับแต่ว่าลายก้านเขาดีอยู่นะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะหมุนกลับมาให้มันแบบลายสวยได้
นะครับ โอเคครับ อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ต้นนี้อยู่ที่380ครับ
โอ้โห
แต่ว่าค่าส่งนี้น่าจะต้องโดนเยอะหน่อย
ค่าส่งก็คุยกันเอาเนาะคุยกันเอาเนาะ
ครับใช่ค่าส่งก็จะอยู่ที่ ประมาณก็ร้อยนิดๆ100 กว่าบาทประมาณนี้ครับแต่ว่าก็พูดถึงก็ยังคุ้มอยู่
ครับเดี๋ยวผมจะแพลนให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะแล้วก็จะมาดูกันที่ ไทคอนเท่าไหร่ครับนี่
ครับ ไทคอนต้นนี้650 บาทครับ
โอ้โหไทคอน 650 บาท
ดูนี่สวยนะ
คือด่างดีนะครับด่างชัดอยู่นะด่างกระจายเลยนะ
ใช่ด่าง ใช่กระจายสวยด้วยครับ
อาจจะยังแบบไม่ได้จัดมากเนาะ
ครับ
แต่แบบนี้ไม้เลี้ยงง่ายครับโตไวท่านผู้ชมเท่าไหร่นะครับบอกราคาอีกครั้งนึง
ครับ 650 บาทครับ
650 บาทโอ้โห
ครับ
สุดสุดพีคจริงๆวันนี้
ครับ
เดี๋ยวเรา ต้องขออนุญาตข้ามมั่งนะครับเพราะว่าเหมือนฝนจะมาแล้ว มีตัวไหนอีกครับที่จะนำเสนอ
แล้วก็จะมีพวกนี้ก็อันนี้เป็นพุทธด่าง
เป็นพุดด่างเท่าไหร่ครับ
ครับ พุทธด่าง80 บาทครับ
80 บาทกับต้นโตๆด่างสวยๆเลยนะท่านผู้ชมนะ
80 บาท ใช่ครับเป็นพุทธด่างพุทธด่างมี
ตัวนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ขาไก่ด่างหรือโกยเงินโกยทองครับ
โอ้โหชื่อดีด้วยนะครับมีไว้โกยเงินโกยทองที่บ้านนะครับชื่อดีเป็นมงคล
ครับ ครับ อันนี้ต้นละ50 บาท
แล้วก็ยังด่างสวยด้วยนะท่านผู้ชม
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
กรอบพระพรหมอินโดไหมครับ
ใช่กรอบพระพรหมอินโดครับกรอบพรหมอินโด
เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งนะครับที่ควรมีติดบ้านไว้นะท่านผู้ชมนะเท่าไหร่ครับ
120 บาทครับ
120 บาท
อันนี้เหลือไซส์120อันนี้ก็120เหมือนกันนะครับ
เอานี่นะสวยๆเลยนะท่านผู้ชมนะ
ไอตัวเนี้ยเป็น เดลี่อะไรไม่รู้
โดมิโนไหม
ใช่ไหมน่าจะใช่ผมไม่แน่ใจ บอกเลย
น่าจะเป็นโดมิโน
ครับ
เท่าไหร่ครับโดมิโน
เนี่ย อันนี้กระถางละ100ครับ
ราคาดีไปอีก สุดจัดจริงๆครับวันนี้ศูนย์บุญประกอบเขาแบบพีคมากท่านผู้ชม
นี่ครับ 140 บาท
แม่ค้าก็ขายดีน่าดูเลยครับเดี๋ยวดูแม่ค้าหน่อยแม่ค้าโบกมือหน่อย ครับเดี๋ยว เราไปดูนี่เป็นกุมารอะไรครับเนี่ยกุมารทอง
ฮะ อันนี้กุมารแดงครับ
กุมารแดงเนาะ
กุมารแดงเรียกทรัพย์ครับ
เท่าไหร่ครับกระถางใหญ่ๆแบบนี้
250 บาทครับ
250 บาท
ถ้าพวกนี้คือค่าส่ง100 บาทมันก็จะเหมือนว่า
ค่าส่ง 100 บาทนะท่านผู้ชมเพราะว่าวัสดุปลูกมันเบาเนาะ
ใช่ครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ว่าเหมือนราคารวมๆก็คือ350รวมส่ง
350 บาทรวมส่งนะ
ผมจะ
แล้วก็แบ็คคาร์ดินัลล่ะครับ
เท่ากันครับ
350 เหมือนกันนะ
ครับ 350รวมส่งแต่ถ้านัดรับก็250
ถ้าสามารถมานัดรับที่ตลาดนะครับที่เมืองโคราชได้เนาะ
ใช่ ครับ จริงจริงๆพวกเนี้ยคือถ้าเราหาซื้อตามร้านต้นไม้ทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ 450ครับเพราะว่า
ใช่ครับประมาณ400ถึง 450
อย่างไซส์เนี่ยกุมารทองไซส์เนี่ยอ่ะกุมารทองไซส์เนี่ยต้องมีประมาณ400-500แน่นอน
ใช่ครับเนี่ยคือราคาพริกนะ
แต่ต้นนี้ก็คือ350รวมส่งแต่ถ้ามารับเองหรือนัดรับนะครับก็อยู่ที่
ก็ถูกลงไปอีกเนาะ
250ครับผม
ก็มีกุมารทองมี2ต้นนะครับท่านผู้ชม
ครับ กุมารทองกุมารดำกุมารแดงครับ
เนี่ยผมสงสัยตรงเนี้ยมันคืออะไรเนี่ยคุณจ๋า
ครับ ต้นนี้คือโคตรรวยครับ
โอ้โห
อันนี้โคตรรวยต้นละ
รวยแล้วยังแบบต้องเป็นโคตรรวยนะท่านผู้ชมนะ
ใช่ โคตรรวยนี่ต้นละ150 บาท
150 บาทโหราคาดีมากท่านผู้ชมฟอร์มแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย
ใช่ครับ อันนี้แบบว่าเหมาะแบบ
โธ่
คือยิ่งโตเขายิ่งแบบใบจะยิ่งแบบใหญ่สวยครับ
ปะโถราคาอย่างนี้ ผมขอกรี๊ดได้ไหมเนี่ย
แล้ว <laughs> แล้วก็จะมีต้นข้างในจะมีต้นนี้ อันนี้จะเป็น เศรษฐีมีทรัพย์หรือเศรษฐีรวยทรัพย์ด่าง
เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับด่าง
ครับ อันนี้ด่างนะครับ
นี่นะ
นี่นะ อันนี้ด่างนะครับด่างแทบทุกใบครับ
นี่นะนี่นะ คือไซส์ใหญ่ๆเดี๋ยวผมให้ดูนี่โหเทียบกับตัวลูกค้าเลยค้รับ
ไซส์ใหญ่เลยครับ ต นนี้จะอยู่ที่480รวมส่ง
480 บาทรวมส่งไปอีกโอ้โห
ด้วยครับรวมส่ง
ป่ามากเลยครับบอกเลยวันนี้
คือไซส์ใหญ่อย่างนี้เลย
ครับ
ใหญ่มาก
แล้วก็จะเป็นที่เหลือก็จะเป็นพวกกล้วยไม้เนาะ
ครับพวกนี้จะเป็นกล้วยไม้ครับ
นี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาต pan เลยแล้วกันเนาะพอดี เดี๋ยวจะหนีฝนกันไม่ทันครับ
<laughs>
นี่นะนี่นะ ก็อย่างนี้นะครับพวกเป็นตระกูลหวายก็ ราคา
หวายก็
30 บาท
30 บาทครับ
4กระถาง100 นะครับท่านผู้ชมก็มีค่าส่งต่างหากเนาะ
ครับค่า ครับค่าส่งต่างหากค่าส่งนี้คิดตามจริงครับค่าส่งพวกนี้จะถูกกว่าต้นไม้เพราะน้ำหนักเบา
นี่นะครับก็ขออนุญาตแพลนนะครับเดี๋ยวยังไงครับขอให้จ๋าเปิดฝากช่องทางอีกหนึ่งครั้งครับ
ครับก็ เบอร์ผมนะครับ 0959844998 ครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยหรือ นะครับ ถ้าจำไม่ได้หรือจดไม่ทันก็พิมพ์ว่าสวนบุญประจวบครับ จะเจอทุกช่องทางการติดต่อของผมเลยนะครับ
คือจะมีทั้ง Facebook ส่วนตัวแฟนเพจ
ใช่ครับ
Facebook
ใช่ครับแล้วก็
แล้วก็ช่อง YouTube
ช่อง YouTube แล้วก็จะมีถ้าจะมานะครับ ถ้าจะมาเยี่ยมชมที่สวนก็พิมพ์สวนบุญประจวบเลย ก็จะขอ Google Map ได้เลย
ขอพิกัดคือโทรมาขอพิกัดก็ได้เนาะ add ไลน์มาขอปักหมุดให้ดีกว่า
ใช่ครับ add ไลน์มาเลย หรือง่ายๆเลยพิมพ์ใน Google ว่าสวนบุญประจวบจะเจอทุกอย่างเลยครับ
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเรา search จากปักหมุด Google มันจะชอบพาเราเข้าป่าครับ
<laughs>
วันนี้มันก็พาผมเข้าป่ามารอบนึงแล้วครับกลับมาจากกาญจนบุรี
ครับ
มันหลายมากนะครับครับสำหรับใครที่สนใจนะครับฝาก ติดต่อคุณจ๋ามาได้เลย แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ
ครับ
ช่อง YouTube สวนบุญประจวบแล้วก็ฝากติดตามช่องเทพ
ครับ
ไม้ด่างอีกหนึ่งช่องนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบสำหรับไลฟ์นี้ผมต้องขอจบก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดี